ปั่นให้หน้าน้ำเจียๆครับ น้ำก็พอสมควรเลยล่ะ อืม เก็บขอบ น้ำหลายก็มูแน่อยู่ให้นี่ นะครับ อุ้ยฮะฮะฮะ หางสั่นดิกๆเลย ปัญหาก็สิอยู่ มุมนั่นครับแจนั่น น้ำไปอยู่หันเบิด ฟังพุ่นสูงจักหน่อย เดี๋ยวให้เครื่องดับเด้อเอ้ยแน่ ยุงนะครับบานนี้ ขันมาดับอยู่นี่ โอ้ปลดได้อยู่ ยกขึ้นสักก่อน ตอนนั้นถอดฮอด ถอดฮอดอัน โตโตไอ้ต่อมันนะครับ โอ้ย เตาหนึ่งเตาสองเท่านั้นครับบาดนี้ มีดับแล้วนะครับบางหัน ดับพืชไปบาทหนึ่งโหลด เอาพอซ้ำหนึ่งละหัวหน้า เอาคักดอก น้ำเล็บแมว เอาไว้ก็เก่าอยู่บ่ อ่า เติมน้ำมันแบบว่าหันยังไหลอาบอยู่นะครับเนี่ย ตรงฝ่ายซื้อเนี่ยมันสิอาบลงมานะครับ อ่า ตรงตัวแรกตัวอักษรตัวแรกนะครับ เลื่อนมาทางหน้าจักหน่อย เกิดเสียหายแน่อยู่ครับ ปัจจุบันก็บ่แม่นตัวที่ตัดไว้ ตัวตัดไว้บ่อยู่ อ้าว แจน้ำนี่เป็นจังได เดินพาไปเลยครับเจอนำ อืม ให้หน่อยครับสองรอบก็สิทั่วแล้ว โอ้มันสิหักเลี้ยวได้อยู่บ่ล่ะนี่ วางแผนดีๆหัวหน้า คอนโทรลผุนหัวหน้า มืออยู่คอนโทรลผุนหัวหน้า มืออยู่คอนโทรลหัวหน้าเออ อย่าปามันต่อกันแบบนี้ อืม แสบบ่ลง สิเงียงไปนะครับนี่เป็นแอ่งอยู่นี่บาน โอ้ย เป็นแอ่ง เงื่องนะครับรถ เอียงข้างเลย เอ้ย เอียงบ่ ไหลบ่ เอ้ย เอียง เป็นหลุม เป็นแอ่งเลยนะครับ อ่ะ มีเตือนความจำเต็มมาแล้วครับ บ่ฮู้ว่าสิจบให้นี่บ่นะครับ แต่ว่าก็สิปิดคลิปไว้เลย ขอบคุณที่รับชมมาฮอดตอนนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ ตั้งแต่คลิปก่อนๆนำ นะครับ ตอนนี้ก็ยังลุ้นให้ผ่านเกณฑ์อยู่นะครับ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามให้ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับผู้ที่กำลังกดติดตามนะครับ อ่าหน้าไอ้ ปั่นหน้านี่ก็ แจนี่โลมแห้งอยู่ นะครับลุ้นไปนำ จังว่า มืออย่าป๋าคอนโทรลหัวหน้าเอ้ย มันลมปานนี่นั่น ยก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 เออ เตาหนึ่งเตาสองแหละครับ รอบพันหา เออ เอียงนะครับเอียงเลยล่ะ พอฝั่งซ้ายเอียงลงปั๊บ ขวาก็เงื่งบาดนี่ครับบ่ ก็บ่เพียงนะครับอ่า ก็ออกมาบ่เรียบปานใด แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดไปตามสภาพนะครับ แล้วให้นี่หรือว่าปิดให้นี่ ปิดคลิปนี้แล้วก็สิได้ไปอัปโหลดก่อนนะครับ ไปอัปโหลดก่อนเครื่องความจำเต็มแล้ว เอาบักรถปั่นใหญ่ๆมาใส่แต่มันก็ให้หน่อยนะครับ นี่มันสิถึก เอาตีนตะขาบมาใส่นะครับจะสิถึกถึกคิงครับ ก็ดีแล้วนะครับมื้อนี้ที่ ฝนบ่ตกมาอีก ไถไว้มื้อวานก็กั้นหลอดอยู่ย่านฝนตกนะครับ ก็ถือว่า กินฝืดจักหน่อยครับ แล่นได้ช้านะครับ เนื่องจากดินเหนียว แจนั่นก็ล่มนะครับ น่าสิบ่พาไปดอก หักเลี้ยวก็สิบ่มาเอา ปึ๊บมองได้ลมแห้งๆนี่ หักเลี้ยวก็บ่เป็นเลี้ยวนะครับ หักเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ไปตรงนะครับ หากเพิ่นลมแห้งๆ สู้ไอ้หมีสู้ ไอ้หมีสลักหายเฮา ชั้นที่สองกำลังสิแล้วครับ ชั้นทั้งซ้ายเป็นชั้นที่หนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นชั้นสอง แล้วก็สามสี่ไล่ไปนะครับมีสี่ชั้น ถ้าแบ่งตามระดับใกล้เคียงกันนะครับ มีชั้นสอง ในสองชั้นสองกำลังสิแล้วนะครับ เศร้าใส่หัวหน้าเศร้าใส่คอนโทรล เปิด ปิดท้ายจังไดให้นี่ วนอีกบ่ แจนั่นจะไปลงมันอีกเถาะ มันสิบ่ขึ้น โอ้เพิ่นวานสะสะไป เฮาทายอยู่ให้ลุ่มหันเพิ่นว่านเขาแจหันยางคัด ยางคักอัดเขาอัดเขานะครับบ่ได้แทนเป็นน้ำ อ๋อ อัดเขาแบบหลาย อืมเก็บห้อยหล่อจักหน่อย อ่า เปิด ขวาขึ้นมาแต่งตัวนี้ให้จักหน่อยเด้อหัวหน้า คันแม่นตัวนี้ได้แล้ว โอ้ยขวากะโลมอีกเอ้าบ่เป็นทา บ่เป็นตาขวามากก็บ่เอาดอกหัวหน้ามันสิ เพิ่นสิวนท้ายวนซ้ายไปก่อนก็ได้เอ้า ลบห้อยล้อทั้งผลก่อนบ่ เร่งมาเลยบ่ พาโลมมาเลยบ่ มันเลี้ยวได้บ่ เก็บ ห้อยล้ออีก ถอยเอา อ่ะ ก็ยังที่ย้ำครับ เดี๋ยวไปอัปโหลดก่อน ตอนนี้ความจำเต็มนะครับ ช่องเฮามีปัญหาอยู่กับ คราวหนึ่งกับแบตเบิด คราวหนึ่งกับความจำเต็มนะครับ อ่ะ ช่วงนี้ก็ เป็นแบบนี้ไปซะก่อนนะครับ อืม แต่งมารอบนี้คือ เอ้ย ยกเลยหัวหน้า เอ้ย โอ้ ฮอยล้อ ฮอยล้อ จำเป็นละ อ่ะ ขอบคุณที่รับชมมาฮอดตอนนี้ครับ สำหรับวิดีโอนี้ ห่วย หัวหน้ามาแล้วตัน สำหรับวิดีโอนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ